สวัสดีครับ ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นะครับผมวันนี้เรามาดึกกันหน่อย <laughs> ไม่ดึกแล้วบอลตี 3:30 <laughs> ก็ฝนมันตกทั้งวันทำไงได้
ใช่
และวันนี้จัดให้แบบพิเศษ Exclusive สุดๆเลยอ่ะ Honda CB 500X LED ปี 2018 รถมือเดียว รถรุ่นน้องผมเอง และการันตีเลยว่าเบอร์ต้นของไทยเลยนะปอน
อื้อหือ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมสำหรับ 500X LED ปี 18 นะ หรือปีเก่าก็ได้นะ ของแต่งแท้ทั้งคันมูลค่ามากกว่า 300,000 บาท มากกว่า 50 รายการ โอ้โห
เรียกว่ารถอะไหล่เทพดีกว่า
ถ้าเกิดพวกกันเขาเรียกรถขนขิงอ่ะ
เออใช่ คันนี้เป็นรถ
โคตรขนเลยอ่ะ และคันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด รถ service แล้วทั้งคัน เพราะว่า รถใช้งานเอง มาดูกันเลยครับ ของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีปอน
เอานี่เลยข้างหน้าเลยชิวหน้าเลย
ชิวหน้าชุดชิวหน้าของ
มัส
มัสคูเปอร์
โอ้ย
โหยท่อง3 รอบ
<laughs>
ก็คือชุดเนี้ยพี่ก็ใส่ชุดนี้อยู่ 6,500
อืมรู้เรื่องอ่ะราคา
โอ้โหรู้เรื่องเลย กาดไฟหน้า กล้องหน้ากล้องหลังนะครับผม แล้วตัว LED ก็คือไฟหน้าเล็ก มีปากนกแก้ว
อืม
โอ้โห ปากนกแก้วก็ 6-7 พันแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะถอยให้ดู
เราลองไล่เล่นๆนะโอ้โห สปอตไลท์
นี่
สปอต
G G R
GNR
ใช่
คู่นี้ โอ้โห ขออนุญาตโชว์สปอตไลท์หน่อย
อือหือ
ดูนี่ดิ แล้ว GNR เวลาเขาปรับความ smooth ค่อยๆ smooth ลง โอ้โห
อุ้ย
อันนี้ตอนซื้อมา10,000 กว่าบาท โอ้โห
โคตรจ้า
โคตรหล่อเลยอ่ะ
เนี่ยชุดนี้ก็เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
โอ้ชุดนี้หลายตังค์แล้ว
ไฟ
อันนี้ก็หลายพันอยู่ และต่อมาปอน
ใช่
upside down เป็นโช้คโชว่านะ
อือหื
ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมเลย
อ
คือต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อย ก็คือมีไม่กี่คันในไทยนะบอกให้
ที่แบบกล้าใส่กล้าทำ
กล้าใส่ขนาดนี้ และนี่ปอน
อ่า
เห็น upside down เลยนะเห็นอะไรอีก
โอ้โหย
Brembo M4 ซ้ายขวานะครับผม
โอ้ย
กันล้มล้อหน้า
อ่ะ กันล้ม
จาน ABS ล้อหน้าเป็นของ CB 650นะ
อืมอ่ะ
ลายสวยกว่านี่นะ ลายสวย
มันดูลงตัวนะจริงๆ
โอ้โหอ้วนๆเลย
ใช่
และยางใหม่
อืม
หน้าหลังพร้อมเดินทาง รถคันนี้ service แล้ว ตั้งวาล์วแล้ว น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่
ใช่
เลขเช็คระบบความร้อนก็คือคันนี้ ไปได้ทั่วโลกเลยว่าได้ แล้วคือไปอย่างนี้ไม่อายใครนะ
ลุยหมด ใช่
สายแต่ง
สายเอินวะอันเนี้ย
เอินวัดใหญ่
เฮ้ยหนุ่มนะหนุ่มนะ
มาได้ไงวะ สายเอินแท้ทั้งคัน
อื
หัว fitting นี่ของเอินหมดเลยนะครับก็แค่เดินสายอย่างเดียวก็หลายหมื่นแล้วอะบอล
ม รู้เรื่องอ่ะ
แล้วสายทั้งคันนะครับผม
นี่กาดหม้อน้ำ
มีกาดหม้อน้ำ
อืม
แล้วลองมาจิ้มกันดูตอนนี้ไปกี่รายการแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็ทะลุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาฟังราคาเดี๋ยวมาฟังราคา
แต่บอสนะแต่ลม
โอ้โห
โอ้โหแล้วนี่ Crash bar crash bar เป็น crash bar บน crash bar ล่างของ SRC พร้อมตัวกันล้มนะครับผมโอ้โห แล้วคืออะไรจุกจิกโคตรเยอะดูตัวรัดสายคลัตช์ เป็นของ
GTR ครับผม
อีเจ้า GTR
<laughs> อีดอีดอีด
GTR แล้วครอบเครื่อง อกไก่ตัวนี้ก็คือของแต่งหมดเลยอ่ะ เป็นอะไร โคตรแพงเลยปอน
สีจริง
แพงแต่ดีแล้วนี่ชุดนี้เป็นชุด
ใช่
เกียร์ตรงนี้ฝั่งขาเบรกของ
เออ
อะไรอ่ะ
เออเออ
ของไบเกอร์
โอ้ใช่ใช่
ใช่ก็ใช่ ชุด biker นะครับผมพักเท้าหน้า หลังเลยคนทรงคนซ้อนเป็นไง
อืม
สีสวยอยู่นะครับผม
อืม
หูกระปุกลิโซมา
อืม
นี่ตัวนี้ก็ตัวแต่งนะ กันดีด
เนี่ยเหรอ ก็คือแบบเก็บทั้งคันจริง
เห็นข้างในเหลืองๆว่า
โอ
O-ring นะครั้บ
ย
O-ring ตัวนี้ไม่ใช่ O-ring ธรรมดานะ
เป็นอะไรอ่ะ
O-ring บาโมเสส
เฮ้ย
ไม่ใช่
โคตรเก่งอ่ะ เนี่ยสายถักอีกนะโห
เลยนะสายทักลังคารบอกแล้วว่าหัว fitting ก็คือสายเอิร์นแท้นะครับผม ท่อ
มา
Akrapovic
ต่อมาที่ท่ออะคาโปวิ
แท้นะครับโอ้โหจะบอกว่าแท้ใช้ได้คำว่าแท้ได้เปลืองมากแท้ทั้งคัน
ใช่ แล้วข้างล่างอ่ะข้างล่างท่ออ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
โอ้ย
ข้างล่างท่อก็เป็น Brembo โลโก้ใหญ่ขาจับ SRC นะครับผม
อื
อย่างที่บอกสาย หลายหมื่นนะปอน
มเก็บทั้งคันรู้เรื่องเลยนะ
กันดีดล้อหลังและยางที่พี่บอกหน้าหลังโคตรเยอะ
รอฟังราคาแล้วจะรู้ว่าพูดทำไมเนี่ยพูดมาขนาดเนี้ยพูดทำไมเดี๋ยวรู้ราคานะ
โอ้โห กระปุกกระเปิกมันเป็น Rizoma นี่เห็นแบรนด์อะไรบ้างไม่ใช่สติกเกอร์นะ
อืม หุย
ปั๊มโลโบ ปั๊มโลโบปี๊บโลโบนะปอน
ใช่แล้วทั้งคันเลย
แล้ว โอ้โหแล้วดูดิ
ไปดู
โลโบ inner เขาสวยไงเป็นไง ไม่ได้ไก่กาปลากระป๋องนะเว้ยเฮ้ยโลโบนะเว้ยเฮ้ยสหายโอ้โห
อือหื อ นี่ครับเห็นไหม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 โอ้โห
โคตรหล่อเลย โลโบนี่ตัวนี้มีที่พิงหลังด้วย โลโบทั้งคันน่ะ
อุ
ชุดนี้หลายหมื่น้นะครับปอน
ย ชุดนี้ต้องมีเท่าไหร่เอาบอกเลย
ตอนนั้นเขาบอกซื้อมา60,000อ่ะ
อืมรู้เรื่องเลยนี่
โอ้โหโลโบเลยเว้ย
รู้
แล้วคือใครใส่โลโบนี่แบบเอามาหิดจังนี่เพราะโลโบเขามีรับประกัน
อุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
อลูมิเนียมแข็ง
มันอย่ามาผ่านไปแล้วนี่ให้ทะเบียนอย่างนี้
ทะเบียนสวยนะครับ 993
ใช่ อ่า โถ่เอ้ยจะดีอยู่แล้วเชียวนี่ครับมีกล้อง
กล้องหลังนะกล้องหน้ากล้องหลัง
หน้ากล้องหลังครบ
ไฟเลี้ยวโคโซ่หน้าหลัง
เออไปเลี้ยวของอะไรนะของโคโซ่ใช่ไหม
โคโซ่นะครับ นี่กระปุกนี่มีคนถามว่าทำไม
อันนี้อะไรอ่ะ
กระปุกใส่เครื่องกระบอกใส่เครื่องมือนะ
โอ้โห
รอนะ รอนะไล่ขึ้นมานี่เบาะเลดไลน์แท้ โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าท่วมไปไหนเนี่ยดูดิ
โอ้โห
มาฝั่งนี้ต่อเลยเห็นปะ
ของอะไรนะอะไร
ไบเกอร์
ไบเกอร์เหรอ
ดูดิขาเขือสวยอุ้ยอะไรเอ่ย
อุ้ย อุ้ย
quickshifter เอ้ย
quick shift ของอะไรนะอะไรกากะนะ
เขาเรียกว่า โอ้โหทายากะเนี่ยครับ
โอเค
quickshifter แล้วมีกล่อง balance อะไรของเขาอีก
โอ้ตอกแบบตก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 เลยอ่ะใช่ไหม
เฮ้ย ต่อเกียร์ทำไมต่อแรงจังวะ
อ๋อ
ต้องผองต่อตกเลย
ไปอันอื่นเลย อันนี้ไม่ดีแล้ว
นี่โอไม่ใช่โอเลี้ยงนะ
อุ้ย
โอลิงแท้นะครับผมบอกเลยว่าแท้ไม่เขินซับแทงอยู่นี่
นี่ นี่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  นี่ นี่
นะ
โอ้โห
แล้ว crash bar โอ้โหไล่มาข้างบนเลย พวกนี้การลงการเลื่อนของศูนย์
นี่
SRC
อันนี้หลายพันนะที่เราซื้อรู้เรื่องเลยนะ
ครอบไฟ ครอบถังอีกครอบถังอีกของ SRC หมดเลยหล่อเลย มาฝั่งนี้บ้างกระจก Z1000
เออกระจกZ1000
โอ้โห
โอ้โหแล้วทำไมไม่เช็ดหน่อยเหรอโอ้โหเราถ่ายคลิปเราไม่เช็ดกันเลยเหรอ
โอ้โหก็หูไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนมาเดี๋ยวเช็ดให้ครับ
แล้วบอกว่าคลิปเดียว ได้ครับ
เดี๋ยวต้องไปเช็ดให้
แล้วนี่กั้นคลัตช์ Brembo ก็คือฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งคลัตช์มี Brembo แล้วฝั่งขวามีปั๊ม Brembo อิตาลีนะฮะ กระปุกลิโซมานะฮะโอ้โห
กระจกนี่กระจก
กระจก Z1000 แล้วก็ตุ๊กตายกเยื้องก็คือไม่ต้องสูงก็ขับได้เพราะยกเยื้องเข้าตัวแล้วนะครับผมนี่ดูดิที่บอกว่า
ใช่
upside down ไม่ใช่ไก่กานะของโชว่านะฝ่ายขวา แล้วเซ็ตมาอย่างดี ไฟบอกเกียร์
มีไฟบอกเกียร์ด้วย
แล้วก็วัดแบตโคโซ่โอ้โห
อ่ะ
ที่จับโทรศัพท์ของโมโตเทคนี่และหน้าจอที่พี่บอกกันน้ำ
โมโตเทค
หน้าหลัง
นี่ครับไปดูกล้องชิวๆเลย
โอ้โห เลขไมล์เท่าไหร่ 28,000 แต่ service ใหญ่ให้เรียบร้อยเอาไปสบายใจแน่นอนนะบอกเลยคันนี้เนอะ
ใช่ คันนี้แม่ง
ตั้งวงตั้งวาล์วแล้ว พี่ทำการสตาร์ทที่ดูหนึ่งที
ไปเราจะไปดูฝั่งท่อกันอีกรอบนะครับ
โฟโซ่ก็หน้าหลัง
ได้เต็มได้ครบละ
นะ
อะไรแล้วดิคร่าวๆอ่ะรู้เรื่องเลย
โอ้โห ก็ท่วมมาบอกเลยว่าท่วมแน่นอนเป็นไงแท้ไม่เขินเสียงก็นุ่มนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เข้าด่านได้นะ
ทุกอย่างคือแบบดูดีไปหมดอ่ะคันนี้บอกเลย
ดูดี ฟังเสียงแต่ลม
อ่ะ มาเลย โอ้โห
พี่ฟังเสียงเครื่องดีกว่า โอ้ย ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะแบบ ท่วมเลยเนี่ยชอบมากเลยชุดเมมโบทั้งคันเงี้ยนะ
ใช่
บอลชอบปะ
โอ้รู้เรื่องดิใครไม่ชอบมั่งอย่างเงี้ยผู้ชายอ่ะ
โอ้ย แล้วสายถักทั้งคันน่ะ ดูดิ
อุ้ย หล่อจริงหล่อจริง
ขาดอะไรอ่ะบอกเลยขาดอะไร
เรียกว่าไม่ขาดแล้วนี่
ขาดหญิง
เออใช่เออเออเออใช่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 
หญิงหล่อขนาดนี้มันต้องขาดหญิงด้วย
เออใช่
แล้วเวลานี้แหละปอนโทรเรียกกับพี่ที
<laughs> อืม
จัดไปครับผมสำหรับเจ้า Honda 500X คันนี้หรือ CB 500X LED เรียกว่ารถเทพเลยก็ได้รถปี 2018ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด
อืม
ทั้งหมดเนี้ยที่ผมบอกไปของแต่ง50กว่ารายการรวมมูลค่า
อะไรอืม
300,000 กว่าบาทนะพอ
ใช่รวมรวมนะ300,000
แต่ว่าเราขายแค่
100,000
189,000 เท่านั้นนะครับผมตบมือนะครับผม
โอ้โห อย่างที่บอกเหมือนเดิมจะบอกตลอดว่ารถที่ทำมาเนี่ยแพงๆอ่ะ คือคนซื้อไปได้กำไรแน่นอนทุกคนเพราะว่าถ้าคุณซื้อใหม่คุณจะรู้เลยว่าแม่งชิ้นนี้เท่าไหร่ถ้า
โอ้โห ใช่เวลาเดินไปเก็บ
อันเนี้ย 300,000บางทีคิดนะยังไม่รวมค่าทำนะครับบางอย่างเนาะ
เอ้ยนี่ไม่รวมค่าทำเลยชุดหน้า
นะ เออ
upside down เนี่ย
ใช่
โอ้โหต้องรอช่างทำต้องทำให้มันพอดีเป๊ะ
รู้เรื่องอ่ะ เออใช่รู้เรื่องเลย
นะ อันนี้ไม่รวมค่าทำนะแค่ของอย่างเดียวนะและในตัวรถก็อีกอะแต่เราขายแค่
ใช่ อืม
189,000 บาทนะครับผมและจับไฟแนนซ์ได้นะปอน
โอ้โหย เออจัดไฟแนนซ์ได้ใช่ป่ะ
ดาวเพียง 79,000 โอ้โหและดาว 79,000 อย่าว่ามองว่าแพงนะว่าของแต่งมาเท่าไหร่แล้วความสมบูรณ์ในตัวรถบอกเลยว่าเป็นเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งเลยเอ้า
อืม อืม อืม
เบอร์หนึ่งของ5เล็กปีเก่าเลยอะ
โอ้โหให้ดู
ดาวเพียง 79,000 ผ่อนแค่ 3,500 60 งวดเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้า Honda CB 500X LED ปี 2018 จัดไปฮะรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์ครับมาดูตัวจริงได้เลยนะฮะหรือโทรมาสอบถามก็ได้นะ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นีละสาย อยากให้มาดูตัวจริงจะได้ลองคล่อมลองขับลองสมรรถนะรถ
ใช่ ใช่
ลองเบรกเบิกแล้วมาดูความหล่อของเขาเลยนะครับผม
ใช่โอ้
นะ แหมถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยให้คะแนนก่อนไหม
อ่ะ
ผมโคตรจะให้คะแนนคันนี้เลยนะความหล่อของเขา
คันนี้ให้ไปแบบ 9.8แล้วกัน
ความหล่อเขาก็คือความท่วมออกไปเท่านั้นเลยออกไปขนาดนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม ใช่
เนอะ
ใช่
โอ้ยจัดไป ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ